บทบาทการเป็นผู้บริหารครั้งนี้ถือว่าเป็นบทบาทของการเป็นผู้บริหารที่มาในลักษณะของกลิ่น
แต่ของคุณเชอรี่น่าสนใจมาก เริ่มจากการไม่สบายของตัวเอง
ช่วงที่มันบุกแรกๆนี่ยอมรับว่าเกือบฆ่าตัวตายอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต้องอยู่กับธรรมชาติทุกอย่างเลย ตอนทำน้ำหอมก็ต้องเลือกน้ำหอมที่เป็นธรรมชาติ เราดมปุ๊บเรารู้ว่าอะไรต้องอยู่กับอะไร เรารู้สึกว่าเรามีพรสวรรค์ด้านนี้ เรารู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จับธุรกิจมาเยอะ เพิ่งรู้สึกว่าเนี่ยค่ะ เป็นตัวเรา
สนุกกับมันมากไหมคะ
มาก
จากผู้หญิงที่ต้องต่อสู้กับปัญหาสุขภาพในชีวิตจนเกือบจะยอมแพ้ สู่แรงผลักดันที่ทำให้ก้าวผ่านอุปสรรค จนเกิดเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต กับการค้นพบความชอบและความสุขในเรื่องของกลิ่น ที่ส่งผลให้เธอได้พบเจอพรสวรรค์และตัวตนของเธออย่างแท้จริง ในอาชีพ Perfumer DNATALK บุคคลต้นแบบจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอีกหนึ่งผู้บริหาร Offer Group คุณเชอรี่ สุวพิชญ์ วงศ์อภิริศค่ะ คุณเชอรี่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆ เนี่ยกับคุณเชอรี่เนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี เพราะว่าเราก็จะเห็นในสื่อในฐานะของ Perfumer แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาในอีกหนึ่งมาดที่บอกเลยว่าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
คือเป็นผู้บริหาร อยากให้พูดถึงบทบาทนี้สักนิดนึงค่ะ
บทบาทการเป็นผู้บริหารครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทของการเป็นผู้บริหารที่มาในลักษณะของกลิ่น นำความรู้ความสามารถใน Perfumer ให้หลายคนได้เห็นว่าโลกใบใหม่เรื่องกลิ่นเทรนด์น้ำหอม ที่จะต้องมีกลิ่นเข้าอยู่กับทุกเครื่องสำอาง เพราะว่ากลิ่นคือบอกรูปลักษณ์บอกอัตลักษณ์ บอกตัวตน บอกวิสัยทัศน์ บอกทุกอย่างเลยค่ะคุณได
แต่ละคนน่ะเวลาจะเข้ามาทำธุรกิจอะค่ะเขาก็จะมีจุดเริ่มต้นว่าที่มาที่ไปเป็นอะไรยังไง แต่ของคุณเชอรี่น่าสนใจมาก การเข้ามาในวงการน้ำหอมของคุณเชอรี่เนี่ยเริ่มจากการไม่สบายของตัวเอง
การจะเป็นนักปรุงน้ำหอมได้เนี่ยต้องใช้จมูก
ค่ะ
จมูกของเราต้องดมกลิ่น เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาวงการนี้แล้วเรามีปัญหาเรื่องของโรคสุขภาพตรงนี้เป็นโรค เอส แอล อี แพ้ภูมิตัวเอง ช่วงแรกๆก็แย่มากเลยนะคะ คนไหนมันจะบวม กินอะไรก็บวมเหลือแต่กินได้แค่ข้าวต้มกับเกลือแล้วค่ะ
คือกินได้แต่ข้าวต้มกับเกลือ แล้วอะไรที่มันแปลกปลอมเข้ามาปุ๊บเนี่ยร่างกายเนี่ยเราจะเกิดอาการแพ้ขึ้นมาทันที
แพ้มีผื่นขึ้นเป็น butterfly ที่หน้าหน้าบวมบวมบวมหนักมากเลยค่ะ
อือหือ
ตัวผอมๆ หน้าเจ้ายานอวกาศ แล้วก็จะหายใจเหมือนแบบรวยริน คือแบบช่วงที่มันบุกแรกๆนี่รับยอมรับว่าเกือบฆ่าตัวตายอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันเซนซิทีฟกับทุกอย่างไปหมด
อือหือคือมันเหมือนกับเราไม่รู้ว่าความฝันของเรามันคืออะไรอีกต่อไปแล้วอ่ะเพราะว่าแต่ในแต่ละวันแม้กระทั่งของอร่อยเรายังไม่มีให้กิน
ไม่กิน
แล้วทำไมอ่ะถึงได้เอาวิกฤตตรงเนี้ยมาเป็นโอกาสได้อะค่ะ
เพราะว่าการที่เรารับรู้ได้ว่าอันไหนคือเคมี
อือหือ
มันคือเป็นวิกฤตที่สร้างโอกาส เรารับรู้ได้แยกออกด้วยธรรมชาติของมันเอง แพ้สารเคมี แพ้เครื่องสำอาง แพ้ glitter แพ้น้ำหอม แพ้ แพ้หมดทุกอย่าง
แล้วพอร่างกายไม่รับอะไรแล้ว นั่นแปลว่า
ไม่อยากอยู่แล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ มันเหลือได้แค่นอนกับนั่งอะค่ะ แล้วก็กินข้าวต้มกับเกลือ มันเหลือได้แค่นี้
แล้วจุดไหนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องลุกขึ้นมา
พอเราเริ่มรักษา แล้วเรามองเห็นครอบครัว ก็เห็นว่าทุ่มเทกับเราเพื่อเราจะต้อง เพราะตอนนี้เป็นผู้นำครอบครัวเองด้วยค่ะงั้นเราก็ต้องแข็งแรง มองไปดูครอบครัวแล้วเราเออเราต้องแข็งแรงเราต้องสู้ประมาณหลายปีมากเลยนะคะก็ต้องอยู่กับ ธรรมชาติทุกอย่างเลย ตอนทำน้ำหอมก็ต้องเลือกน้ำหอมที่เป็นธรรมชาติ
คุณเชอรี่คะ จุดเนี้ยเป็นจุดที่อยากให้ทุกคนได้รู้เลยนะคะว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่แพ้ทุกอย่างแต่เลือกที่จะทำน้ำหอมซึ่งเป็นอะไรที่เสี่ยงกับสุขภาพของตัวเองมาก
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรถึงตัดสินใจก้าวเข้ามาสู่วงการน้ำหอมคะ
เพราะว่าเชอรี่มองว่าเรื่องน้ำหอมคือธุรกิจที่กำลังมาแนมาแรงในประเทศไทยและก็ในเอเชียด้วยเรารู้สึกว่ามันยังไปได้ได้อีกหลายทางอ่ะเพราะว่าธุรทุกธุรกิจต้องพึ่งกับกลิ่นเพราะฉะนั้นเชอรี่คิดว่า
ค่ะ
มันมันสร้างโอกาสให้คนอีกมากมายมากนะคะกับเรื่องธุรกิจนี้ กับกลิ่น
แล้วไม่กังวลเหรอคะว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายของเราอีกครั้ง
เราเลือกได้ที่เราจะไม่สัมผัสกับเคมี เราเลือกได้นะคะคุณได วงการน้ำหอมมีสินค้าที่เป็นน้ำหอมที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็นสังเคราะห์ที่เกรดคุณภาพชั้นสูง
ค่ะ
เราดมได้เรารับรู้ได้เราแยกมันได้
นั่นหมายความว่าการที่เราเป็นผู้นำครอบครัว เราต้องสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรบางอย่างที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวให้เราไปต่อได้ แล้วเราก็ก้าวเข้าสู่วงการน้ำหอมจาก Perfumer สู่การเป็นผู้บริหาร ยากไหมคะ
อืมไม่ยากนะเพราะใจรักด้านนี้เรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องกลิ่นเราดมปุ๊บเรารู้ว่าอะไรต้องอยู่กับอะไร
อือฮึ
เรารู้สึกว่าเรามีพรสวรรค์ด้านนี้ เรารู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จับธุรกิจมาเยอะเพื่อรู้สึกว่าเนี่ยค่ะเป็นตัวเรา
จับธุรกิจอะไรมาบ้างคะ
ร้านอาหาร
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะร้านอาหาร
โอ้ยากนะเพราะว่า ตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามไปตลาดเอง
อืม
คุมค่าใช้จ่ายเองหมดพอมาทำธุรกิจเรื่องทำผม ก็เน้นเป็นแบบว่าเปิดสาขาแฟรนไชส์ขาย ก็ก็ดีแต่ว่ายุ่งกับเคมีเพราะทุกอย่างเกี่ยวกับผมมันเคมีหมดเลย
ดัดผมทำสีผม
ใช่ พอมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสปา wellness ก็ดีแต่รู้สึกว่ายุ่งกับคน มาทำธุรกิจกับทัวร์ ก็ยุ่งกับคนรู้สึกว่า service ที่เราต้องบริการไปเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่
ค่ะ
ทุกคนมอง การบริการไม่เท่ากันทั้งที่เราบริการดีเรารู้สึกว่า มันมีความท้าทายในแต่ละอาชีพ แต่พอน้ำหอมเนี่ยมันเล่นกับรสนิยม
อืม
มันเล่นกับรสนิยมเพียงแต่เราต้องเข้าใจว่า คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาต้องการกลิ่นแบบไหนเขามีรสนิยมอย่างไงนั่นแปลว่าเราต้องรู้เรื่องกลิ่นให้ลึกซึ้งเพราะกลิ่นแต่ละกลิ่นบอกรสนิยม แต่ละคนมีความต้องการเรื่องกลิ่นไม่เหมือนกัน เราแค่รู้จักกลิ่นแล้วจำกลิ่นให้ได้ ค่ะ
คราวนี้ค่ะ สนุกกับมันมากไหมคะ
มากแล้วพอเห็นเทรนด์มันเติบโต ยิ่งมากตื่นเต้นกับกลิ่นที่ดมอะค่ะคุณไดโอ๊ยดมกลิ่นนี้ตอนแรกๆห้ากลิ่นก็ แสบจมูกโอ้ยรู้สึกแสบนี่คือหมายความว่า กลิ่นมันเยอะดมเยอะอะ เดี๋ยวดมมะกรูด
อืม
เดี๋ยวดมตะไคร้เดี๋ยวดมกุหลาบ เดี๋ยวดมมะลิ ห้ากลิ่นก็ต่อวันนี่ก็น็อกละคือเป็นคน โรคจิตก็ได้ค่ะชอบความท้าทาย
ค่ะ
ชอบคำสั่งที่มันแบบยากๆอ่ะ ชอบงานที่มันยากๆถ้าทำงานอะไรง่ายๆรู้สึกอ๋อ
น่าเบื่อ
รู้แล้วเบื่อน่าเบื่อไม่สนใจ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยงานน้ำหอมก็เป็นงานที่เราต้อง
เล่นกับอารมณ์คน
เล่นกับอารมณ์คนอุ๊ย
ใช่
ตรงนี้ยากนะคะ
ยากแต่สนุก เวลาเราทำกลิ่นให้ใครแล้วเขาชอบกลับมาเนี่ยเราจะมีแบบอืมก็ ก็เก่งเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราเก่งเนาะ
คุณเชอรี่เปรียบ อาชีพหรือว่านักปรุงน้ำหอมอะเหมือนเป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอกับเป็นจิตรกร
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ คุณเชอรี่เปรียบ อาชีพหรือว่านักปรุงน้ำหอมอะเหมือนเป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอกับเป็นจิตรกร
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คุณหมอรักษาแก้ปัญหาดูแลบำรุง ร่างกายคน
ค่ะ
Perfumer ก็ต้องดูแล คนที่ใช้น้ำหอมว่าจะให้เขาดูแลยังไงเลือกยังไงแนะนำเขายังไงแก้ปัญหาให้เขายังไงคอยบอกคอย คอยดูแลเขาทุกอย่างอะค่ะ
อืม
จะก็ไม่ก็เหมือนหมอนะคะ ถ้าเขาใช้น้ำหอมมาแล้วเขาไม่ถูกใจเราจะแก้ได้ไหมเราต้องแก้ให้ได้นะ แล้วเขาบอกว่าใช้กลิ่นนี้แล้วเขาแพ้เราจะแก้ยังไงอะ แล้วถ้าเขาเจอบางคนเป็นเหมือนเราล่ะเออเราจะบอกใช้แอลกอฮอล์ก็ใช้ไม่ใช่นะสำหรับเชอรี่คือเราต้องทำให้เขาใช้ได้ทุกอย่าง
คุณเชอรี่ดมน้ำหอมอะน่าจะไม่เหมือนกับพวกเราทุกคนเพราะว่าเวลาเราดมน้ำหอมเราก็จะบอกว่าโอเคอันนี้โอเคดีแต่สำหรับคุณเชอรี่อะ เวลาได้กลิ่นน้ำหอมอะ ในหัวมันจะคิดอะไรบ้างคะ
คิดว่าใครต้องใช้เหมาะกับใครแล้วทำไมต้องใช้เริ่มต้นการเป็นนักปรุงน้ำหอมเราต้องดมก่อนนะคะว่า ตะไคร้กลิ่นเป็นยังไงแล้วตะไคร้ที่มาจากแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันมะกรูดของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ต่างที่การปลูกต่างที่ดินต่างที่อากาศ กุหลาบมอญก็ไม่เหมือนกับกุหลาบเชียงใหม่ไม่เหมือนกับกุหลาบฝรั่งเศส เราต้องจำนะคะเราต้องจำ single note
อื จากจมูกไปถึงสมองแล้วก็ต้องจำแล้วก็มาเชื่อมกับอารมณ์และจิตวิญญาณเพื่อ
ถูกต้องค่ะ
ปั้น แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณเชอรี่ไม่ได้มองว่างานตรงเนี้ยมันเป็นงาน commercial
ใหม่
แต่มองว่ามันเป็นงานศิลปะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเรามองว่าเป็น commercial เราจะสรรสร้างกลิ่น ที่มีลักษณะ ธุรกิจมากเกินไป เราจะตีโจทย์ผู้ซื้อผู้บริโภคไม่ได้ แต่ถ้าเรามองเป็นลักษณะของ จินตนาการศิลปะ เราจะถ่ายทอด น้ำหอมหนึ่งขวดออกมาด้วยอารมณ์ที่เราเข้าใจผู้บริโภคอย่างถ่องแท้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเป็น perfumer อย่าใช้จิตวิญญาณเราครอบงำลูกค้า
จาก การดูแล ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคสู่การ เป็นผู้บริหาร ภาพมันจะกว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นอยากให้พูดถึงนิดนึงค่ะว่าเรามองภาพของธุรกิจน้ำหอมในประเทศไทยยังไงบ้างคะ
โอ้โห ปีหน้านี้โตหนักขึ้นเลยนะคะ แซงทุก ธุรกิจเลย ลองลองกับธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ตลาดน้ำหอมเนี่ยอย่างในฝรั่งเศสเนี่ยปีนี้เติบโตมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมืองนอกโตขนาดนี้ประเทศไทย จากที่เชอรี่คว่ำวอร์ดอยู่ตรงนี้นะคะ คนเริ่มสนใจเรื่องธุรกิจน้ำหอม แต่สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยมักเจอก็คือเรายังไม่ได้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ expert แข่งกับฝรั่งเศสดูไบหรืออียิปต์ แต่ถ้าเราพยายามถ่ายทอดให้คนรู้อีกไม่นานบ้านเราก็ ธุรกิจเรื่องนี้เราไม่แพ้ชาติใด
ในมุมมองของผู้บริหารนะคะ คุณเชอรี่มองว่าอยากจะเห็นวงการน้ำหอมในประเทศไทยก้าวไปแบบไหนคะ
ก้าวจนถึงขั้นแบบว่าเมืองนอกทั่วโลกต้องมองว่าสินค้า เรื่องเครื่องหอมเราเป็นที่ยอมรับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราโตในด้านเรื่องเครื่องหอมแบบสมุนไพรไทยแล้ว ตลาดเมืองนอกกำลังต้องการเช่นกลิ่นมะพร้าว
ค่ะ
เมืองนอกนี่ต้องการกลิ่นดอกบัว สิ่งสองสิ่งนี้ ถ้าเราเอาไปรังสรรค์กับกลิ่นที่อยู่ของ เมืองนอกร่วมด้วย มันก็จะทำให้กลิ่นนั้นซอฟต์ลง กลิ่นนั้นนุ่มขึ้นละมุนขึ้น
กุหลาบ เมืองนอกกับกุหลาบไทยอะค่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
จากที่เชอรี่ดมเอาอย่างกุหลาบมอญตอนนี้กำลังฮิตประเทศไทย
โอเคเป็นยังไงคะกุหลาบมอญ
กุหลาบมอญถ้าถามเชอรี่เชอรี่ชอบกว่ากุหลาบเมืองนอกเมืองกลาซาเชอรี่รู้สึกว่ามันมีความลักษณะของความอ่อนนุ่มมากกว่า เพียงแต่การสกัดเอากลิ่นออกมาเนี่ยยาก เพราะว่าตัวใบเขาบางมาก ยิวของน้ำมันที่จะออกมาจากใบ มันได้น้อย มันไม่สามารถเพียงพอที่เราจะ เป็นธุรกิจเรื่องน้ำหอมได้เติบโตที่สุด ใบมันไม่หนาพอ แล้วมันต้องใช้เยอะ แต่กลิ่นเชอรี่ยอมรับนะว่ามันดีที่สุด
นอกเหนือจากดอกกุหลาบแล้วมีดอกอะไรอีกบ้างคะเผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันจะเป็นชาวสวนจะปลูกดอกไม้กับอีกสองปีข้างหน้าที่เศรษฐกิจจะเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นในแง่ของน้ำหอม นอกเหนือจากดอกกุหลาบแล้วมีดอกอะไรอีกบ้างคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันจะเป็นชาวสวนจะปลูกดอกไม้กับอีกสองปีข้างหน้าที่เศรษฐกิจจะเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นในแง่ของน้ำหอม
ดอกบัวหลวงดอกกาสะลอง
ค่ะ
หอมหมื่นลี้
กาสลองสองปีบเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กาสลองดียังไงคะ
หอมเป็นหอมแบบมีความรู้สึกให้ความรู้สึกผู้หญิงไทยกุลสตรีที่มีความอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ
อื
อื
ม
ม
อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
ไม่แรงจนเกินไปด้วย
อืม
อืม
อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอและไม่แรงจนเกินไปคุณเชอรี่น่าจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งค่ะคืออะไรรู้ไหมพูดถึงดอกไม้อะไรคุณเชอรี่จะพูดถึง character ที่มา match กันได้เสมอเลยมีดอกอะไรอีกบ้างคะมีกาสลองมีดอกกุหลาบอะอย่างดอกกุหลาบ character ของดอกกุหลาบเป็นยังไงคะ
ดอกกุหลาบคือความเซ็กซี่ ความคลาสสิก ความสุขุม
ค่ะ
ความ elegant ถ้าดอกบัวหลวง ผู้หญิงคนนั้นที่มีกลิ่นดอกบัวหลวงใส่อยู่ ผู้หญิงคนนั้นจะไปดูเป็นผู้หญิงที่มีความสุภาพสตรีที่มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เหมือนนางในวรรณคดีที่หลุดออกมา น่ายกย่อง น่าที่จะเขาเรียกชื่นชม
ฟังดูแล้วเนี่ยคุณเชอรี่สนุกกับงานของตัวเองมากแล้วก็มี passion ในเรื่องของกลิ่นมากๆจริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พูดถึงบริษัทนิดนึงค่ะหัวใจสำคัญของบริษัทคุณเชอรี่คืออะไรคะ
นำจุดอ่อนของตัวเองที่เรามีภาวะเรื่องเป็นโรคภูมิทำลายตัวเอง จมูกที่มันอาจจะต้องเผชิญกับสารพัดกลิ่นที่เราอาจจะแพ้หรือไม่แพ้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเล่นเอง เราเจ็บมันเอง เราก็จะเข้าใจความต้องการของผู้อื่นมากเลยว่า แล้วถ้าเขาต้องมาเจ็บ เราจะรับไม่ได้ เขาต้องเจ็บ เพราะเราจะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา เพื่อให้เขาได้สินค้าดีมีคุณภาพ และนอกจากนั้นก็คือพยายามสรรหากลิ่นที่มีความออร์แกนิก มาจากธรรมชาติ รังสรรค์ให้มากที่สุด พึ่งสารเคมีสังเคราะห์ให้น้อยที่สุด
งั้นขอถามตรงนี้ค่ะว่าน้ำหอมอ่ะมันออร์แกนิกได้ยังไงคะ
น้ำหอมจริงๆเนี่ยนะคะ ถ้าจุดกำเนิดของจริงๆอ่ะ ไม่ได้มาจากสังเคราะห์นะคะ มันมาจากกลิ่นของต้นไม้ดอกไม้ใบไม้
คุณเชอรี่คะในอีกสองปีข้างหน้าเรามองกันว่าอุตสาหกรรมน้ำหอมในประเทศไทยเนี่ยจะโตขึ้นอย่างมากสมมติว่าวันนี้มีเกษตรกรดูอยู่แล้วก็เราต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้ค่ะการปลูกข้าวการทำไร่ทำสวนไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ดีเท่าไหร่นักหากคนที่เขาดูอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอาชีพเป็นปลูกดอกไม้ สามารถปลูกดอกอะไรได้บ้างคะที่น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ
สิ่งที่ง่ายแล้วที่เชียร์มากๆเลยนะคะ ดอกส้ม ดอกส้มเนี่ยราคาแพงมากนะคุณไหน ราคาหนึ่งลิตรเนี่ยค่ะ ล่อเข้าไปเกือบล้านแล้วค่ะ
อืม
อะไรที่มันจะแพง ให้สังเกตต้นไม้ดอกไม้ชิ้นนั้นคือ มันจะมีความบางของที่ตัวดอกตัวใบ แต่อะไรที่มันหนายิวของน้ำมันจะเยอะ
อืม นี่เป็นความรู้ใหม่จริงๆนะคะ เพราะว่าปกติเวลาเราพูดถึงน้ำหอมเราก็จะแค่พูดว่า อ๋อ เราต้องการที่จะให้แบบเอ่อมีแบบแฟนเขาจะรักเรามากยิ่งขึ้นจากการฉีดน้ำหอม แต่ว่าวันนี้ภาพของน้ำหอมที่เราคุยกันอยู่อะค่ะ มันมากกว่านั้น มันมันเป็นภาพที่ใหญ่มาก งั้นในฐานะคนที่มองเทรนด์เนี้ยแล้วเห็นว่ายังไงต้องมาแน่นอน มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนไหมคะ
อยากจะบอกว่าการทำธุรกิจเรื่องน้ำหอม อย่าทำเพียงเพราะว่าเทรนด์อย่างเดียว สิ่งหนึ่งเราต้องหาตัวตน อย่าทำเพราะกระแส แต่จงทำเพราะเราต้องรักมันด้วย แล้วเราก็ต้องศรัทธาในธุรกิจที่เราทำด้วย
วางอนาคตของตัวเองเอาไว้ยังไงบ้างคะ
อยากเป็น Perfumer ที่ถูกกล่าวขานจนไปยันชั่วลูกชั่วหลานว่าเป็นนักปรุงน้ำหอมที่ไม่ใช่ commercial ก็คือเป็นผู้ให้ แล้วเราจะได้เป็นผู้รับกลับ และสังคมผู้บริโภคจะให้เรากลับ ซึ่งทุกวันนี้เจ็ดปีเชอรี่จะภูมิใจเองที่สุด ก็คือลูกค้าที่กลับมาหาเชอรี่สัมผัสได้ว่าผู้หญิงอย่างเชอรี่ไม่ได้ทำธุรกิจเพราะเพียงแค่เงิน แล้วก็ไม่ได้หวังเงิน นั่นคือสิ่งที่เราหวังและอยากได้ แล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นก็ แล้วก็หวังให้มันเป็นไปตลอด เพราะว่าโลกนี้ไม่รู้ว่าจะเบียดเบียนจนเชอรี่อยู่ได้นานอีกไหมเพราะเวลาที่เราตายจากโลกนี้ไปเรารู้สึกว่าเราฝากชื่อเสียงเกียรติยศเอาไว้ให้ลูกหลานเราอะโอ้พี่ป้าหน้าคนนี้นะ ไม่ได้ทำธุรกิจแค่เพราะเงินนะ เขาสร้างมาเออทำให้วงตระกูลเรา มีชื่อเสียงได้เรื่องน้ำหอม
จะมีสักกี่คนนะคะที่เอาร่างกายของตัวเองลงมาสู้ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของตัวเอง และจะมีสักกี่คนที่ทำธุรกิจด้วยใจและทำธุรกิจด้วยการที่เราอยากจะเห็นอนาคตของประเทศไทยที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะได้แรงบันดาลใจในหลาย ๆ ด้าน จากผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเธอบอกแล้วนะคะ วันหนึ่งถ้าเธอไม่อยู่ อยากจะให้ทุกคนได้จำเธอเอาไว้ คุณเชอรี่ นี่คือบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ DNATALK บุคคลต้นแบบค่ะ
และวันนี้นะคะเชอรี่เองก็พาคุณเมลานี่เจนนะคะ เป็น perfumer จากฝรั่งเศสบินลัดฟ้ามารายการนี้ด้วยค่ะคุณได
Melanie สวัสดีค่ะ
Hey, สวัสดีค่ะ
Melanie, can you please tell me what's in a perfume? We want to know that because usually we see one bottle of perfume and we don't know what's inside.
There's a mixture of ingredients. So the main ingredient is the alcohol, which is the base.
Mm-hmm. Uh-huh.
But then there's a, um, a mixture of raw materials. We call them raw materials,
Uh-huh.
but it's natural essences, natural isolates, and also synthetic ingredients. So if you think of rose, jasmine, frangipani, lemon, bergamot, sandalwood, all of these, these are a lot of the naturals.
Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah.
So what's so there's a big difference between um, holding a bottle of perfume
Mm-hmm. Mm-hmm.
and um and aroma oil.
Well, it depends. I mean, there's a lot of perfume that have mainly, let's say if you go and buy in the duty free, a lot of them maybe have maybe ninety percent synthetics at the molecular level.
Uh-huh. Mm-hmm.
But if you have um, an essential oil, so let's say from lavender, it's one single.
Mm-hmm. People don't really know
Mm.
the term of being a perfumer.
Mm-hmm.
What do you do?
Listen to a client. So let's say you come to me and you say, okay, I want you to make me a signature scent, maybe for yourself or for your brand.
Mm-hmm.
And then I take a brief from you and you tell me your ideas, what you want. You know, like a designer, when they have the vision board and they have the mood board and they have the pictures of the materials and the kind of dress that they want.
Mm-hmm.
We do the same with a fragrance. So it's like dressing you with scent. So we need to understand what you want and to put your signature into that fragrance, and then we make it for you.
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Have you tried smelling all the fragrances of Thai flowers?
Are the Thai flowers?
Yes.
No, not all of them, no.
Not yet. I will have to ask Kun Shirley to bring you around because we have so many Thai fragrances that you can incorporate into your next projects in the future.
Okay. So many. Sure.
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO twenty-nine ค่ะ